อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้เราจะต่อครั้งที่แล้วนะครับจะเป็นเรื่องในเนื้อหาของแรงลัพธ์นะครับก่อนอื่นเรามาทบทวนนิดนึงนะครับในหัวข้อครั้งที่แล้วนะครับ แรงลัพธ์คืออะไรครับนักเรียน ทบทวนอีกครั้งนะครับแรงลัพธ์คือผลรวมของแรงตั้งแต่2แรงขึ้นไปที่กระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกัน แล้วมีผลทำให้วัตถุนั้นเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ตามผลลัพธ์ของแรงนะครับอีกครั้งนะครับแรงลัพธ์คืออะไรครับแรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรง2แรงขึ้นไปนะครับแรงเดียวเราจะไม่เรียกว่าแรงลัพธ์ผลรวมของแรง2แรงนะครับ ขึ้นไปนะที่กระทำต่อวัตถุ เดียวกันวัตถุเดียวกันอย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่นรูบิกนะครับ รูบิก1วัตถุ นะกระทำแรงที่กระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกันนะครับ แล้วทำยังไงเอ่ยแล้วทำให้วัตถุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะครับทำให้วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะครับวัตถุจากอยู่นิ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่ไปตามอะไรครับเคลื่อนที่ไปตามผลของแรงลัพธ์ อย่างเช่นครูมีมือขวากับมือซ้าย สมมติว่า มีรูบิกนะครับครูออกแรงมือขวานะครับดันรูบิกไป มือซ้ายก็ดันไปสมมติว่าครูออกแรงมือขวาเยอะนะครับ มือซ้ายครูออกแรงนิดเดียวเองนะครับรูบิกก็จะเคลื่อนนะครับไปทางซ้ายเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าแรงทางขวามันมีเยอะกว่าแรงทางซ้ายนะครับอันนี้คือ แรงลัพธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในการเขียนแรงลัพธ์เนี่ยครั้งที่แล้วเราเคยเขียนแล้วใช่ไหมครับ เราเขียนยังไงเอ่ยนะเขียนลูกศรแสดงทิศทางของแรงนะลูกศรเนี่ยแสดงทิศทางของแรงเป็นยังไงเอ่ยสมมติว่า ครูเขียนลูกศรไปทางนี้แสดงว่าแรงก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวาถ้าครูเขียนลูกศรไปทางซ้ายแรงก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้าย อันที่สอง ให้เขียนนะครับลูกศรแสดงค่าหรือขนาดของแรงที่กระทำต่อวัตถุยังไงสมมติว่าเดี๋ยวดูนะครับ ดูตรงนี้ ถ้าออกแรงน้อย แรงน้อยลูกศร นะลูกศรก็จะสั้น แต่ถ้าออกแรงมากลูกศรเป็นยังไงเอ่ยถ้าออกแรงมากเนี่ยลูกศรก็จะยาวนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆถ้าเราออกแรงน้อยลูกศรเราก็จะเขียน สั้นตัวอย่างนะครับสมมุติว่า แรง2นิวตันกับแรง5นิวตัน นะแรง2นิวตันเราก็จะเขียนลูกศรที่มันสั้น ส่วนแรง5นิวตันเราก็จะเขียนลูกศรที่มันยาวนะครับผลของแรงลัพธ์เกิดขึ้น ผลของแรงลัพธ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้น3กรณีดังนี้นะครับ 1. แรง2แรงขึ้นไปมีทิศทางเดียวกันกระทำต่อวัตถุเดียวกันค่าของแรงลัพธ์จะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมดและแรงลัพธ์จะมีทิศทางเดียวกับแรงที่กระทำต่อวัตถุยังไงเอ่ยดูตรงนี้ คนที่1กับคนที่2นะครับดันตู้นะครับคนที่1เนี่ยออกแรงน้อยหรือว่าออกแรงเยอะครับ คนที่1ก็จะออกแรงเยอะสังเกตที่ไหนเอ่ยสังเกตลูกศรของคนที่1เนี่ยจะยาวใช่ไหมคนที่2เนี่ยออกแรง ยังไงเอ่ยออกแรงน้อยลูกศรเป็นยังไงเอ่ยลูกศรก็จะสั้นทีนี้ ค่าของแรงลัพธ์ ถ้าหากว่าทำในทิศทางเดียวกันแรงลัพธ์เป็นยังไงเอ่ยก็จะเคลื่อนที่ไปตามผลรวมของแรงนะครับดูจากรูปนี้คนที่1กับคนที่2ออกแรงไปในทางทิศเดียวกันวัตถุจะเคลื่อนที่ไปตามยังไงเอ่ย จากรูปนะครับ เด็กสองคนนี้ขยับวัตถุไปทางไหนเอ่ยไปทางขวาเพราะฉะนั้นแรงก็จะไปทางขวานะครับ อันที่2เขาบอกว่าแรงสองแรงที่มีขนาดไม่เท่ากันอันที่2แรงที่มีขนาดไม่เท่ากันและก็มีทิศ ตรงข้ามกันเนี่ยมากระทำต่อวัตถุเดียวกันแรงลัพธ์จะได้จากการหักล้างกันของแรงทั้งสองบางส่วน โดยแรงลัพธ์จะมีทิศทางเดียวกับทิศทางของแรงที่มากกว่า มาดูครับเป็นยังไง ดูนะครับรูปนี้ใครออกแรงมากกว่ากันนะครับดูแรงที่1เป็นยังไงเอ่ย ลูกศรดูลูกศรนะครับแรงที่1ถ้าเราดูเนี่ยเด็กใส่เสื้อสีเหลืองจะออกแรงเยอะใช่ไหมครับสังเกตจากที่ไหนเอ่ยสังเกตจากลูกศรนะครับลูกศรเขาจะยาวแสดงว่าเขาออกแรงเยอะส่วนเด็กคนที่2เนี่ยใส่เสื้อ สีม่วงนะครับออกแรงนิดเดียวเองสังเกตที่ไหนสังเกตที่ลูกศรจะสั้นเพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่า ตู้เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปทางไหน ตอบได้ใช่ไหมครับตู้จะเคลื่อนที่ไปทาง ขวาเพราะอะไรเอ่ยเพราะคนที่1จะออกแรงมากกว่านะครับอันที่3แรงสองแรงที่มีขนาดเท่ากัน มีทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับแรงสองแรงที่มี มีขนาดเท่ากันและก็ทิศทางตรงกันข้ามมากระทำต่อวัตถุเดียวกัน แรงจะหักล้างกันจนหมด และจะมีค่าเป็นศูนย์ ทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไหมครับไม่เคลื่อนที่ดูตรงนี้ คนที่1กับคนที่2ออกแรงเป็นยังไงเอ่ย ออกแรงเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อออกแรงเท่ากันเนี่ยวัตถุมีการเคลื่อนที่ไหมครับวัตถุก็จะไม่มีการเคลื่อนที่นะครับเพราะว่า มันหักล้างกันแล้วเป็นศูนย์นะครับวัตถุก็จะไม่เคลื่อนที่นะครับ ทีนี้ ในการเราจะวัดแรงเนี่ยโดยเราจะใช้เครื่องชั่งสปริงนะครับเวลาเราวัดแรงเนี่ยเราใช้เครื่องชั่งสปริงนะครับวัดค่าของแรงนะครับโดยแรงเนี่ยจะมีค่าหน่วยเป็นนิวตันตามชื่อของใครเอ่ยนักวิทยาศาสตร์ที่พบแรงโน้มถ่วงของโลกคือเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ รู้จักไหมครับ ถ้าเราได้ฟังนะครับได้ที่ได้เรียนมานะครับเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเขาไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลใช่ไหมแล้วลูกแอปเปิลเนี่ยหล่นลงมาเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกแอปเปิลไม่ลอยขึ้นไปข้างบนตกลงมาข้างล่างด้านล่างนะครับ เขาก็เลยศึกษานะครับ ก็เลยตั้งชื่อตามเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับนี่ลักษณะของเครื่องชั่งสปริงนะครับแบบแขวนที่โรงเรียนเราก็มีนะครับนะ ทีนี้ประโยชน์ของแรงลัพธ์เอาไว้ทำอะไรครับ ถ้าสมัยก่อนเนี่ย เขาการเดินทางเขาใช้อะไรเอ่ยเขาใช้วัวนะครับอย่างเช่นทำนาก็ได้ทำนาสมัยก่อนใช้อะไรครับก็ใช้ ควายใช่ไหม ควายเนี่ยเอาไว้ ทำนาแต่เดี๋ยวนี้ใช้อะไรเอ่ย ไถนาใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ใช้เครื่องจักรในการไถนานะครับ กระถางแขวนต้นไม้นะครับ แขวนแล้วทำไม ไม่หล่นลงมานะครับเพราะว่ามีเชือกดึงลงมานะครับโอเคนะครับอันนี้หัวข้อแรง ลัพธ์นะครับที่เราเรียนมา ทีนี้ สรุปนะครับ สรุปจากที่เราเรียนมานะครับผลของแรงลัพธ์มันจะมีอยู่3กรณีกรณีแรกถ้าหากว่าแรง2แรงขึ้นไปมากระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกันและก็มีทิศทาง เดียวกันผลรวมของแรงลัพธ์จะมีค่าเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นนะครับแรง ออกแรงไปทางออกแรงกับวัตถุชิ้นเดียวกันนะครับออกแรงไปทางขวานะครับ แรงแรกเป็น2นิวตันแรงที่2เป็น3นิวตัน แสดงว่าแรงที่กระทำต่อวัตถุมีทั้งหมด5นิวตันก็คือ2บวก3นะครับ5นิวตันอันนี้กรณีที่1กรณีที่2ถ้าแรง2แรงมีขนาดไม่เท่ากันนะครับกระทำต่อวัตถุนะครับในทิศทางตรงกันข้ามยกตัวอย่างอย่างเช่น คนแรกกับคนที่2นะครับคนแรกออกแรง1นิวตันคนที่2ออกแรง2นิวตันผลรวมของแรงลัพธ์ก็จะเท่ากับเอา2ลบ1ก็จะเท่ากับ1นิวตัน นะครับ อันนี้กรณีที่2ถ้าเป็นกรณีที่3แรง2แรงที่มากระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกันมีทิศทางตรงกันข้ามกันแล้วแรงทั้งสองเนี่ยมีค่าเท่ากันอย่างเช่น2นิวตันกับ2นิวตัน ผลรวมของแรงก็จะเท่ากับเป็นยังไงมันก็จะหักล้างกันหมดก็จะเป็น0แสดงว่าวัตถุนั้นมีการเคลื่อนที่ไหมวัตถุจะไม่มีการเคลื่อนที่ยกตัวอย่างรูบิกออกแรงฝั่งซ้าย2นิวตันฝั่งขวา2นิวตันดันไปเท่าๆกันวัตถุเป็นยังไงเอ่ยผลลัพธ์เขาบอกว่าผลลัพธ์ของแรงจะเท่ากับ0แสดงว่าวัตถุก็จะไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ อันนี้คือ ผลลัพธ์ของแรงอันที่2ในการเขียนนะครับลูกศรถ้าออกแรงน้อยเราจะเขียนลูกศรสั้นถ้าแรงเยอะเราจะเขียนลูกศรที่มันยาวยกตัวอย่างออกแรง2นิวตันกับออกแรง5นิวตันแรง2นิวตันเนี่ยเราจะเขียนที่มันลูกศรที่มันสั้นแต่ถ้าหากว่าแรง5นิวตันเราจะเขียนลูกศรที่มันมีขนาดยาวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เนื้อหาก็จะจบในหัวข้อแรงลัพธ์นะครับเดี๋ยวครูก็จะมีงานให้นักเรียนทำนะครับไม่ยากนะครับครั้งต่อไปนะครับคาบต่อไปที่เราจะเรียนก็คือเรื่อง แรงเสียดทานนะครับในหนังสือที่เราเรียนเนื้อหาเนี่ยมีไหมครับมีนะครับจะอยู่ในหน้า72ถึงหน้า75นะครับนักเรียนลองเปิดในหนังสือวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับอยู่ในหน้า72ถึงหน้า75จะเป็นเนื้อหาของ แรงลัพธ์ทั้งหมดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เจอกันคาบต่อไปนะครับในหัวข้อเรื่องแรงเสียดทานนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ โอเคนะครับเดี๋ยวครูขอชี้แจงการทำใบงานนะครับใบงานของครูที่ให้ไปเนี่ยจะอยู่ในลิงก์นะครับ นักเรียนกดลิงก์แล้วก็จะมีหน้าตาใบงานขึ้นมาแบบนี้นะครับอันแรกเลยนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนใส่ชื่อแล้วก็ นามสกุล ชั้นแล้วก็เลขที่นะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ ใส่ชื่อลงไปเลยนะครับ นามสกุลนะครับ แล้วก็ ห้องทับที่เท่าไหร่แล้วก็เลขที่เท่าไหร่ ทีนี้ด้านล่างนะครับนักเรียนสามารถที่จะลากลงมาได้เลยนะครับ คำตอบเนี่ยเราลากลงมาใส่เลยนะครับแรงมีหน่วยเป็นอะไรครับถ้ามีหน่วยเป็นนิวตันเราก็ลากลงมาเลยนะครับแบบนี้นะครับ ลากลงมาเลยนะครับ มันจะมีให้เราใส่นะครับลากลงมา สมมติว่าเราจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนที่เราก็กดขึ้นไปแล้วก็ ลากใหม่ได้นะครับ ใส่ได้ เสร็จแล้วด้านล่างนะครับข้อต่อไปให้นักเรียนใส่ คำตอบลงไปนะครับอ่านเสร็จแล้วตอบคำถามนะครับ ในนี้ตอบเท่าไหร่นักเรียนก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับถ้า100นักเรียนก็พิมพ์ลงไป100ด้านล่าง พิมพ์ลงไปเลยนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ นักเรียนคำนวณแล้วก็คิดแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เท่าไหร่เอ่ยครูลองใส่ดูนะครับ อย่าลอกครูนะครับอาจจะผิดก็ได้นะครับเสร็จแล้วให้นักเรียนกด finish ทีนี้พอกด finish เสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกที่ลูกศรสี ฟ้านะครับปึ๊บลูกศรสีฟ้าแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้นักเรียนใส่ชื่อตัวเองนะครับใส่ชื่อของนักเรียนนะครับ แล้วก็ป.5 วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ช่องด้านล่างให้เราใส่รหัสนะครับครูจะให้รหัสไปนะครับรหัสก็คือให้นักเรียนใส่ รหัสก็คือ1 N Q T 2564 แล้วก็ P E V รหัสนะครับ 1 N Q T 2564 P E V เมื่อใส่เสร็จแล้วนักเรียนกดเซนได้เลยนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีนะครับคำตอบของนักเรียนว่าได้กี่คะแนนนะครับ โอเคนะครับ ใบงานก็วันนี้นักเรียนไม่ต้องทำในสมุดนะครับนักเรียนทำเป็นแบบออนไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์